สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่วันนี้ผมมี สมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ เขาเรียกว่าสมเด็จหลังยันดวงแก้วสิวลีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เขาเรียกว่า สมเด็จปั๊มหลังยันดวงแก้วสิวลีนะครับ อันเนี้ย เขาเรียกยันณสิวลีนะครับ เขียนว่าณชาลีตินะครับ อันนี้เป็นของหลวงพ่อกวยจริงๆนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่สมเด็จ อยู่ในซุ้มนะครับ อันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เห็นไหม นะครับ นี่ ดูใกล้ๆนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นสมเด็จที่มีบล็อกหน้าแล้วก็ ปั๊มบล็อกหลังนะครับ จะทำให้มีแบบเขาเรียกตัวตัวตัดพวกนี้ นะครับ เนี่ยจะเรียบร้อย เห็นไหมลองสะท้อนกับไฟ นะครับ นี่ เป็นผ้าเนื้อผงนะครับ เนื้อหามวลสารก็จะประมาณนี้ครับ อ่า เห็นไหม นะครับ ดูตรงเนี้ยมันจะมีแบบเส้น ดูตรงนี้นะครับ จะมีแบบเส้นเส้นเสี้ยนนะครับ นี่เนื้อหานะครับ จะมีหลายโซนนะครับ อันเนี้ยเป็นโซนเนื้อผงพุทธคุณ นะครับ ณดวงแก้วศิวลีนะครับ ณชาลิติ เป็นสมเด็จที่มีพุทธคุณนะครับ ทางด้านโชคลาภนะครับ พระศิวลีเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็น ทางด้านโชคลาภ นะครับ เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผม ทิ้ง Facebook ไลน์ นะครับ เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ หรือว่าใครมีแบบนี้อยากจะปล่อยนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ หลายๆพันเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ